กิ๊ฟเขาไปไหนกันเนี่ย
เขาไปกางเต็นท์กัน
โอ้เขาเป็นเป็นแก๊งเลยนะ
อืมเพราะรู้รู้ได้ไงเพราะข้างหลังดูดีสัมภาระเต็นท์
เออ เออเต็มเต็มเลย
<laughs> อู้รถเยอะมาก
เราก็จะไปกางเต็นท์กันเช่นกันนะครับ
ใช่
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Manee Gif Hunsa ค่ะ
วันนี้เราก็จะไปกางเต็นท์กันที่
ไร่แสนงามแคมป์ค่ะ
ไร่แสนงามแคมป์นะครับ ก็จะเป็นลานกางเต็นท์ที่อยู่ซอยเดียวกันกับไร่สายน้ำภูผาที่เรามาเมื่อคลิปก่อนโน้นนะครับ พอดีเราขับรถผ่านก็ไป ปรากฏว่ามีลานกางเต็นท์อยู่ลานหนึ่งนะครับ วันนั้นคนมากางเต็นท์เยอะมาก เราก็ไปสืบหานะพี่คิดนะ จนรู้ว่าเป็นลานนี้เราก็เลยตั้งใจนะครับสำหรับทริปนี้นะครับที่จะมากางเต็นท์กันนะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศเราจะถ่ายตั้งแต่ทางเข้าให้เพื่อนๆได้ชมกันนะว่าเป็นแบบไหนแล้วก็ไปเจอกันที่ลานเลยนะครับ
ไปกันเลยค่ะ
นี่นะครับเลี้ยวขวาเข้าไปเลย นี่ป้ายเขา ใหญ่กว่าเพื่อนเลย เป็นจุดสังเกตนะครับเดี๋ยวเราขับตรงเข้าไปก็จะเป็นทางลูกรังแล้วเราจะต้องไป ลอดใต้สะพานนะครับ ถนนเส้นนี้รถเก๋งก็มาได้นะครับค่อยๆหยอดมา วันนี้ฝนไม่ตกนะครับก็ทางก็ไม่เละเท่าไหร่นะครับก็จะ ประมาณนี้ เห็นเห็นสะพานอยู่ข้างหน้าแล้ว
โอ้หยอดหน่อยหยอดหน่อย
นี่
อ๋อหยอดให้หน่อย
สะพานนี้ก็ถ้าเราข้ามไปก็จะไป ลานกางเต็นท์ไร่กุลิศลาไร่ลุงชาตรีนะทางนี้ แต่ทางนี้เราไม่ไปทางโน้นเรามาใต้สะพาน <laughs> นี่เห็นไหม
แล้วก็สะพานแล้ว
นี่ตรงไปเลยครับไร่แสนงามอีกหนึ่งกิโลเมตร
เขาก็มีป้ายติดบอกเนาะระหว่างทาง
ใช่ ระหว่างทาง
อืม
ทางก็ค่อนข้างที่จะแคบนะ แล้วก็ขับระวังนิดนึงนะครับเผื่อมีรถสวนทางมาเพราะว่าทางก็เป็นทางเนี่ยเราขึ้นเนิน นะตอนนี้ต้องส่งนิดหนึ่งนะครับ ไปกันเลย
นี่ไงเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาไร่แสนงามนะครับเดี๋ยวเราจะต้องเลี้ยวเข้าไปนี่
อ้าวนี่ไงป้าย
นี่ป้ายอยู่นี่อ่าเดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไป นี่ไงที่เราเห็น
ไปเลย
วันนะที่เราขับรถมากางเต็นท์ที่ไร่สายน้ำภูผานะ
อ่ะ
เนี่ยเลี้ยวขวาเข้าไปเลย
สบาย
คนกางเต็นท์เยอะ ที่นี่ แต่วันนี้ไม่แน่ใจว่าคนเยอะหรือเปล่า เดี๋ยวเราไป ติดต่อลงทะเบียนกันก่อน นะ
มณีรัตน์ค่ะ เข้าสองท่าน
เออพี่ช่วยวนรถไปด้านนู้นหน่อยนะคะ
ไปด้านนู้นอ๋อมันมีทางเข้าอีกทางหนึ่งเหรอคะ
ใช่จะมีทางเข้าอีกทางนึงค่ะจะเป็น จะเขียนทางลงไป
อ๋อ โอเคค่ะ ก็ตอนนี้เราก็กำลังวนรถไปลงอีกทางหนึ่งนะคะ
มันมีอีกจุดหนึ่ง
อืมใช่
พอดีเราจองไว้
อืม
จะไปในที่หนึ่งแต่ถ้าเกิดติดต่อลงทะเบียนต้องมาตรงจุดนี้ก่อนนะครับ เมื่อกี้น้องบอกว่าให้วนไปทางโน้น
วน เนี่ยทางเล็กๆทางขวานั่นนะ
ก็ทางเดียวกัน
อ๋ออ๋อใช่
ทางก็จะประมาณนี้ happy มากเลยครับเส้นทาง ดึงดึง อ๋อ ไอ้ตรงที่มันมีหรือตรง
อืม
ไอ้ตรงที่มีแตงโมป่ะ นี่ป่ะ
ใช่เออใช่เหรอ
นี่ป่ะ
นี่นะน่าจะเป็นตรงเนี้ย
ใช่ไหมเข้าไปก่อน
น่าจะ
ถึงแล้วไร่แสนงาม อ๋อ
อืม
มันมีอีกจุดหนึ่ง นี่ไง
โอ้
ที่เราเห็นวันนั้นน่ะกิ๊ฟที่ว่าคนกลางเยอะ
คนเยอะ
เราเลือกไว้ตรงไหนไม่รู้
นู่นนู่นใต้ต้นไม้เต็นท์เขียวอ่ะ
ตรงนู้นเหรอมีคนกลางไว้ใช่ไหมแต่เราก็
ไอ้นั่นนั่นนั่น
เลือกจุดเลยละ
เออเขาน่าจะออกวันนี้ไหม
ไม่แน่ใจเขาอาจจะเพิ่งมาป่ะ
เพราะเขาบอกแล้ววันนี้ว่าง
อืม
ใต้ต้นไม้อ่ะ
เออที่นี่วันนี้น้ำค่อนข้างที่จะใสนะ
นี่ไงเราจอดข้างรถเนี่ยเขากำลังจะออก เนี่ยเนี่ยซ้ายอ่ะซ้ายจอดตรงซ้าย
เดี๋ยวจอดข้างรถคันนี้แหละ
อ่า
นี่ตรงนี้เป็นจุดที่เราจองไว้นะครับ อยู่ใต้ต้นไม้วันนี้เราอยากอยู่ในร่มเดี๋ยวรอพี่เขาเก็บเต็นท์กันก่อนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะ บรรยากาศร่มรื่นมากตรงฝั่งตรงข้ามนี่ก็จะเป็นอะไรอ่ะอันนี้ไม่แน่ใจนะลานโน้นเดี๋ยวเราไปถามมาให้ วันนี้น้ำ ก็ ค่อนข้างที่จะใสพอสมควรนะเพราะว่าช่วงนี้ฝนจะตกน้ำมันจะขุ่นไงฮะ เนี่ยส่วนมากลานกางเต็นท์ที่นี่ก็จะเป็นแคร่นะครับเนี่ยแบบนี้ อ่ะพี่กิ๊ฟมาแล้ว เดี๋ยวรอเขาเก็บเต็นท์ก่อน น่าจะเป็นของพี่เขาแหละ เนี่ยรถพี่เขาอย่างเท่ล่ะมีพ่วงด้วยเห็นไหม เราไปทำบ้างไหม
ฮะ
<laughs>
นี่ไงที่ที่ที่กิฟจองไว้ไงจ
เออจุดจุดนี้จุดนี้ใช่ไหม
จองไว้แล้วมันอ่าใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวเรารอพี่เขาเก็บเต็นท์เดี๋ยวเราขนของเนาะแล้วเรามากางเต็นท์กันอีกทีหนึ่ง
อันนี้ผ้าเขาเหรอ
ตอนนี้เราก็กาง tarp เสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และก็ลง inner เต็นท์เรียบร้อย พร้อมที่จะยกเสาขึ้น แต่ทีนี้นะครับเรามาบอกเคล็ดลับนิดหนึ่งนะครับสำหรับการที่จะยก เต็นท์ขึ้นมาแล้วก็คลุม flysheet แล้ว สามารถที่จะเอาเต็นท์มาประกบกับตรงส่วนนี้พอดี นะ ก็คือให้แนวของ inner เสมอกับเนี่ยแนวสีขาวเนี่ยเห็นไหมครับ พอเราคลุม inner เต็นท์แล้วขึ้นโครงเต็นท์เรียบร้อยแล้ว มันจะพอดี อ่าแล้วก็จะออกมาเป็นอ่าแบบที่เรากางเต็นท์ นะครับ เดี๋ยวเราจะ ให้เพื่อนๆได้ชม นะครับ วิธีการขึ้นแล้วก็แล้วเสร็จนะครับ โอเคครับ ไปกันเลย โอ้ สภาพยับมาก มันไม่ร้อนครับ แต่ว่า <laughs> มันอบอ้าว เหมือนฝนจะตกนะฮะ
อืมใช่เหมือนฝนเหมือนฝนจะตกแล้วคาดว่าวันนี้น่าจะตกด้วย
อ่ะ น่า น่าจะไม่รอดนะครับวันนี้
อืม
ตอนนี้เราก็กางเต็นท์เสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
อืม
ก็ให้ดูอ่าวิธีการแล้วก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆระหว่างที่เรากางเต็นท์ไปด้วย
อืม
นะครับ ที่นี่ไร่แสนงามแคมป์นะครับ ก็จะติดกับลำภาชีเนี่ยน้องๆก็กำลังเล่นน้ำอยู่ข้างหน้า แล้วก็มากางเต็นท์อยู่ติดลำน้ำเช่นเคยนะครับ
อืม
กับพวกเราพี่หนุ่มกับพี่กิฟต์นะครับแล้วเราก็ กางเต็นท์เสร็จก็มานั่ง กินข้าวเที่ยง
กินข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยงประมาณบ่ายสอง
อืม
นะครับ นี่เดี๋ยวเราก็จะไปล้างจานกัน
ไปล้างจาน
เดี๋ยวไปที่ข้างบนเลย เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำแล้วก็จุดล้างจานด้วย
ใช่
ไป เดี๋ยวไปกันเลยครับ ไปเดี๋ยวเราไป ล้างจานกัน กิฟ กิฟ เป็นร้านมีต้นกล้วยด้วย <laughs> อย่างจ้าบเลยอ่ะ ไป เดี๋ยวไป ห้องน้ำแล้วก็จุดล้างจานไงนี่ไปทางนี้กิฟ
ค่ะ
นี่นี่นี่ทางขึ้น ห้องน้ำกับจุดล้างจานก็จะไม่ไกลจากเต็นท์เราเท่าไหร่นะครับ
เราก็จะไปทางลัด
ไม่เอาอ่ะ
ไม่ยุ่งค่ะมา
ยังไงจะรับพอสมควรนะ นี่ห้องน้ำอยู่นี่เอง รอดไหมวันนี้ฝน
อ้าว
<laughs> ดูฟ้าร้อง เอาบอกให้มาทางนี้ไม่มา ดู
ให้ถือไปทำไมอ่ะ ตาม
อ๋อจะไปล้างจานใช่ไหมโอเคไปล้างจาน เดี๋ยวพี่ตามไปพี่ไปไปห้องน้ำก่อน ตรงนู้นก็เป็นจุดล้างจานนะครับส่วนเต็นท์เราก็จะอยู่ทางด้านนี้แล้วก็ข้างล่างก็เป็นลำพาชีนะ ไปห้องน้ำกันไปดูว่าเป็นยังไง สำหรับห้องน้ำจุดที่เรามากางเต็นท์ก็จะมีอยู่ทั้งหมด ห้าห้อง หรือหกห้องห้าห้องนะครับ นี่ หน้าห้องน้ำก็จะมี อ่างล้างหน้านะครับ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้ นี่ มีตุ่มน้ำด้วยเห็นไหม อ่าเป็นห้องน้ำแล้วห้องสุขาในตัว นะครับ ก็คล้ายๆกันครับประมาณนี้ มีที่แขวนผ้าไหม อ๋อมีที่แขวนผ้าด้วยนี่ เป็นไม้ไผ่นะครับเอามีกระจกด้วย โอเคใช้ได้อยู่นะ แล้วห้องนี้ อ๋อคล้ายกันครับคล้ายกัน ก็จะประมาณนี้นะครับ มองลงไปก็วิวสวย เดี๋ยวไปดูจุดล้างจานกัน ลงทางไหนได้ อ๋อไปทางนี้ดีกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นจุดล้างจานนะครับ พี่กิ๊ฟก็นำจานมาล้างนี่กิ๊ฟที่ชอบมากเลยตุ่ม <laughs> โอ่งมังกรนะครับนี่ กับบรรยากาศ
เฮ้ย
ก็สามารถที่จะ มีขันอ่าตักไปล้างได้นะครับนี่ใกล้ๆกับเต็นท์เราเลยเต็นท์เราอยู่ข้างล่างเนี่ย
สัมผัสธรรมชาติมาก
นะครับข้างล่างก็จะเป็น อ่าลำพาชีเดี๋ยวสักพักนะจะลงไปเล่นน้ำกัน นะฝั่งนี้พี่เขาก็มากางเต็นท์กันแล้วนะครับเมื่อกี้ยังว่างอยู่ นะอันนี้ก็เหมือนกันน้องๆก็มากางเต็นท์อยู่ข้างเรา เดี๋ยวยังไง ก็จะพาเดินชมบรรยากาศทางด้านนู้นกันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราล้างจานกันก่อน ให้ช่วยไหม ได้อยู่นะ ได้อยู่นะพี่ไม่ช่วยนะ
ใช่
โอเคครับ ไปไหนต่อพี่กิ๊ฟ ซื้อของเหรอ
อืม
ตอนนี้เราก็ล้างจานเสร็จก็เอาจานมาเก็บไว้ที่เต็นท์ของเรา เราก็จะถือโอกาสนี้นะครับไปซื้อของแล้วก็ จะถ่ายเก็บบรรยากาศให้เพื่อนได้ชมกันบริเวณลานของไร่แสนงามแคมป์นะครับ นี่ ตรงนี้ ก็จะเป็นจุดที่เราเอารถมาจอดนะ ส่วนด้านล่างนะเดี๋ยวพาไปดูทางนี้ดีกว่า สนามหญ้า นี่นะครับ มุมนี้ ก็จะเป็นสนามหญ้าก็สามารถที่จะกางเต็นท์ได้เช่นกัน นะ จากที่เราขับรถเข้ามานะทางนี้ แล้วเราก็ลงไปทางด้านนี้มาไปกางเต็นท์ทางนู้น
ลานนี้ก็สวยนะ
นี่ ข้างล่าง จะเป็นแคร่ไม้ไผ่สำหรับคนที่ชอบกางบนแคร่นะ จะประมาณนี้ นะ ก็จะใกล้ชิดกับลำภาชีเลย แล้วบนก็สวยนะครับ ไม่ใช่ไม่สวย
อืมสวยอ่ะ
เนี่ย
สนามหญ้าก็สวย
สนามหญ้าอย่างดีเลย ที่สำคัญนี่มีต้นกล้วยด้วยเห็นไหม เนี่ยมุมเนี้ยเหมาะเลย
ก็สวย
เออทำไมเราไม่เอาตรงเนี้ย
อ่ะตรงนู้นก็สวยตรงนี้ก็สวย
<laughs> เออตรงนู้นมันร่มไงร่มทั้งวันเลย
อ่า
ตรงนี้จะแดดหน่อย นะเขากำลังเล่นน้ำกันสนุกสนานเลย ไปเดี๋ยวเดินลัดไปทางนี้
เนี่ยตรงเนี้ยลม
จริงๆตั้งแต่
อันเนี้ยลมทั้งวันเลย
เออตรงนี้ร่มทั้งวัน จริงๆตั้งแต่จุดที่เราเข้ามานะ
อืม
ตอนแรกอ่ะ มันก็คือจุดเดียวกันนั่นแหละลานเดียวกัน แต่ว่ารถอ่ะต้องอ้อมไปข้างหน้าแล้วมาจอดทางด้านนี้
อืม
นะ
ก็เอาไอ้นี่ไงให้เราเอาสัมภาระลงง่าย
ใช่ เพราะว่าขนของลงง่ายมากเลย รถจอดฟึบลงของได้เลย นี่
ๆเฮ้ยตรงเนี้ยสวย
ไหน ตรงนี้
ถ้ามาเป็นกลุ่มสนาม
ใช่ใช่ถ้ามากลุ่มเยอะๆหน่อยก็ตรงเนี้ยเหมาะเลย
อืม
ถ้าอยากจะลงไปเล่นน้ำก็เนี่ยบันไดเห็นไหม ลงไป ถึงน้ำแล้วเห็นไหม โอ้ยมุมนี้สวยมากเลยเนี่ย <laughs> ดูดิ ส่วนมากนะสำหรับลานที่เนี่ยนะ เขาจะมากางเต็นท์กันตรงนี้กัน นี่ จะเป็นเกาะนะพี่กิ๊ฟพาไปดูหน่อย หรือจะข้ามสะพาน อ่ะข้ามสะพานไปก็ได้สวยดี ระวังตกนะ โอ้โหฟุ้งฟิ้งมากเลย ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเกาะนะฮะที่คนส่วนมากมาที่นี่ก็จะมากางเต็นท์กัน นะเดี๋ยวเราเดินไปดูทางนี้ดีกว่า เออสวยสวย มีนี่ด้วย รังนก <laughs> พูดถึงมันไม่ได้ขนของไกลนะมันมีเนี่ยสะพานเนี่ย
ถอยลงมาได้
เออ เนี่ยเอารถถอยลงมาจอดนี่ใช่ไหม แล้วก็เนี่ย ขนไปนี่ได้เลย เนี่ย ไม่ได้ไกลอะไรมากมายเลยนะ เนี่ยน้ำไหลสวยมากเลย นี่มอเตอร์ไซค์ก็ข้ามได้เห็นไหม นี่เหมาะเลย กางเต็นท์บนเกาะนี่ยังดีเสียดายไม่ได้กาง <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนี้ดีกว่า ช่วงนี้ <laughs> มันเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ เราก็เลยแบบ ขึ้นข้างบนหน่อย โอ้ตรงนี้ สวยเหมือนกันเนี่ยจะมีแค่นะครับ เนี่ยทางด้านนี้ เขาจะได้ยินเสียงน้ำนะ โอ้โห พี่กิ๊ฟทำอะไรทางนู้นกลับไปหาพี่กิ๊ฟดีกว่า ตรงนี้ก็สวยนะครับ โอ้โหจะไม่ร้อนเหรอ ร้อนมามามา เดี๋ยวค่อยมาเล่นน้ำ เดี๋ยวไปซื้อของก่อนนะเดี๋ยวมานั่งเล่นแถวนี้ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเรากลับไปฝั่ง ไปซื้อของกันแล้วก็กลับไปที่เต็นท์ คลิปเราด้วย ไป
เนี่ยดูดิน้ำมันไหลผ่านมาอย่างนี้สวยนะ
เดี๋ยวเราเข้ามาถ่าย เมื่อกี้น้องก็ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปด้วย เดี๋ยวเราไปซื้อของก่อนที่เราจะกลับเต็นท์นะ ก็จะมี อาหาร
ใครอยู่เลย
ส้มตำอะไรประมาณนี้
อ๋อมีน้ำเปล่าขายไหมคะ
อ่า
ขวดเท่าไหร่คะ ขวดใหญ่ นะคะเอา กี่ขวดสอง
สองขวด
สองขวดค่ะ
ก็ตรงนี้จะเป็นจุดที่เราลงทะเบียนนะที่เรามาลงทะเบียนกันก่อนหน้านี้ขับรถเข้ามาแล้วเราก็ วนออกไปมุมนี้นะครับ ส่วนจุดนี้นะครับก็เป็นจุดที่เราสามารถมาถ่ายรูปได้นะครับสวยๆนะครับมุมนี้ ไร่แสนงามแคมป์นะครับ สวนผึ้งราชบุรีนะ ข้างๆกันก็จะเป็นห้องน้ำนะครับอีกจุดหนึ่ง ก็จะเป็นโซนที่อยู่อ่าคนละฝั่งกับเรานะห้องน้ำจุดนี้ ก็จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าห้องเช่นกันนะ ห้องน้ำฝั่งนี้ก็จะ เป็นทั้งห้องอาบน้ำและห้องสุขานะเห็นไหมมีโอ่งมังกรด้วย นะถัดมาเดี๋ยวไปดูทางนี้กัน คล้ายๆกันนะครับ นี่ ข้างกันก็จะเป็นอ่างล้าง หน้านะครับ และลานจอดรถ เดี๋ยวเรากลับเต็นท์กันร้อนมากเลย เดี๋ยวกลับไปที่เต็นท์ก็ ต้องลงเล่นน้ำแล้วล่ะครับตอนนี้เวลานี้ร้อนมากเหมือนฝนจะตกนะครับเห็นไหมฟ้าดำๆทางด้านโน้น
ดูพี่เขามือโปรมากเลยอ่ะ <laughs> อุ้ยบ๊ายบาย
ถ่ายรูป
ซ้ายซ้าย
ซ้าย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 ชนชนขอโทษค่ะขอโทษค่ะ เกือบไปแล้ว <laughs> เท่เลย นั่ง นั่งท่านี้พี่หนุ่มดูเท่เลย
อืมดูดีมีสติเป็นชาติขึ้นมา
<laughs>
โอเคเดี๋ยวเราไปมื้อเย็นเลยหมูกระทะ
เหรอ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันมื้อเย็นเลยนะคะ
ก็หลังจากที่เราอ่าเล่นน้ำนะครับ ก็เมื่อกี้ขึ้นไปอาบน้ำกัน แล้วก็มานั่งเล่นอยู่ที่เนี่ยหน้าเต็นท์ของเราเก็บบรรยากาศนะครับ ตอนนี้พี่ๆข้างๆเต็นท์ก็เริ่มทำกับข้าวกลิ่นหอมฟุ้งทั้งลานเราก็เอามั่งวันนี้เราทำอ่าเป็นเมนูหมูกระทะนะเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ชมกัน นี่ฝีมือพี่กิฟต์นะครับ วันนี้หมูกระทะร้อนๆนะควันขโมง <laughs> กับบรรยากาศตรงนี้ อย่างฟินนะครับ นี่ลำภาชีก็จะมีแสงไฟเนี่ยเราสะท้อนกับผิวน้ำนะครับเนี่ยให้บรรยากาศเลยทางโน้นก็มีนะครับทางโน้นไม่แน่ใจว่าจะมีหมูกระทะเหมือนกับที่เราทำหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวยังไงเราไปกินหมูกระทะกันก่อนนะครับพี่ว่ารอนะแต่พี่ว่าสำหรับพี่ไม่รอตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มนิดๆนะครับ กับบรรยากาศช่วงค่ำของพวกเราก็กินหมูกระทะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ไปล้างหน้าล้างตาแปรงฟันนะฮะไม่ที่ไม่ได้อาบน้ำ <laughs> เพราะว่าเราอาบไปแล้วช่วงเย็น <laughs> โอ้บรรยากาศดีมากเลย แต่ว่าก็ง่วงนอนไงครับเนี่ยเพื่อนบ้านข้างเต็นท์ก็ยังไม่ได้นอนกันนะ เดี๋ยวเราให้ชมบรรยากาศรอบๆกันในช่วงค่ำคืนนะ เห็นไหมโน่นยังไฟสว่างอยู่เลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็มีนะครับ ทางด้านนี้ยังนั่งชิวๆกันอยู่นะ ส่วนฝั่งนู้นก็โน่นก็มีสังสรรค์กันอยู่นะ ก็เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างที่จะอบอุ่นเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับ เราจะไปเก็บภาพบรรยากาศที่เกาะนะครับ ทางด้านโน้นนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะ ก็คาดหวังว่าคืนนี้ฝนจะไม่ตกนะครับ เพราะว่ากลัวว่าน้ำจะขุ่นนะ เอาละไปนอนดีกว่าง่วงนอนแล้วนะ ค่ำคืนนี้เดี๋ยวเราขอตัวไปนอนก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้พบกันพรุ่งนี้เช้าสำหรับค่ำคืนนี้ นอนหลับฝันดี
นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ราตรีสวัสดิ์ครับ เฮ้ยสวยงามวันนี้ทำไมวันนี้ย่างสวยอ่ะ <laughs> สวยมากเลย ไม่ไหม้ไม่ไหม้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สิบโมงนะครับ ก็หลังจากที่เรารับประทานอาหารเช้าเสร็จก็มานั่งชิวๆหน้าเต็นท์ของเรา น้องๆก็เล่นน้ำกัน <laughs> ที่หน้าเต็นท์ก็เจียวจ้าวเลย น่าดู
<chuckles> สนุกสนุก <chuckles>
<laughs> สนุกสนาน สนุกแบบเด็กๆนะครับ ก็ก่อนนะครับที่เราจะเก็บเต็นท์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปบรรยากาศของลานกางเต็นท์ที่นี่นะครับ ไร่แสนงามแคมป์นะครับ สวนผึ้งราชบุรีนะครับ สำหรับที่นี่นะครับ ค่ากางเต็นท์จะอยู่กันคนละ
ท่านละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อท่านต่อคืนนะคะ แล้วก็ในส่วนของ tarp ที่นี่มีให้เช่าด้วยนะคะ มีอยู่ด้วยกัน สาม ขนาด ขนาดแรก
อือฮึ
สองร้อย บาท ขนาดที่สองก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และขนาดที่สาม ขนาดเล็ก เจ็ดสิบ บาท
เจ็ดสิบบาท ก็คือมีสามขนาดนะ
อืม
แล้วแต่ขนาดก็ราคาแตกต่างกันไป
อืม
แล้วก็
ใช่ค่ะ
จะมีเต็นท์ให้เช่าด้วย ก็เป็นเต็นท์ขนาดสองคนนะครับ อยู่ที่ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท รวม รวมค่ากางเต็นท์ในที่นี้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็จะมีบวกเพิ่มอีกอย่างนึงคือค่าไฟ
ค่าไฟ
ค่าไฟจะบวกหลังละห้าสิบ บาทนะครับ อ่า แต่ว่าก็จะมีที่จุดเชื่อมต่อปลั๊กไฟให้เรานะครับ
อืม อืม
หลายจุด แต่ว่าเราก็ต้องเอาปลั๊กไฟมาด้วยนะครับ มาพ่วงใช้นะครับ
แล้วก็น้องหมาสามารถเข้าได้นะคะ
น้องหมาเข้าได้ แต่ก็ดูแลนิดหนึ่ง
น้อง
เพราะว่ามีหมาเจ้าถิ่นนะครับ
ใช่มีหมาเจ้าถิ่นค่ะ
แล้วก็ที่นี่ก็จะมีสัญญาณโทรศัพท์ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะ
อืม
ของเราใช้ เอ เอส
เอ เอส
ครับ แล้วก็ห้องน้ำมีอยู่สองจุดนะครับ สองฝั่งนะครับ ฝั่งละห้าห้องนะครับ เป็นห้องน้ำรวมชายหญิง ก็จะเป็นทั้งห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องสุขาในตัวนะครับ แล้วก็มีจุดล้างจานข้างๆห้องน้ำแหละนะครับ ก็ถัดลงมานะครับ ก็จะเป็นลานกางเต็นท์ ก็ซึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากห้องน้ำเท่าไหร่เนาะ
อืม
อ่า แล้วก็ที่นี่นะครับ บรรยากาศค่อนข้างที่จะดี เหมาะกับสายแคมป์
อืม
ที่ชอบนอนบนแคร่ เพราะว่าแคร่ที่นี่เยอะมาก
เยอะ
อ่า แล้วก็จะติดลำธาร เราก็จะได้ยินเสียงน้ำไหลตลอดเวลาเลย แต่ว่าจุดที่เราอยู่ตรงนี้มันเป็นจุดที่ อ่า เป็นดิน พื้นดินนะครับ เพราะว่าเรา เราต้องลง tarp แล้วก็มีเต็นท์ด้วยนะครับ
อืม
ก็
เวลาที่จองมาก็แจ้งกับทางเพจเขาว่าเรามี tarp แล้วเขาก็จะบอกพื้นที่ให้ว่าส่วนไหนเราสามารถกางได้
ใช่ ใช่ เพราะว่าบางทีถ้าเต็นท์ อย่างเต็นท์เราอะ เต็นท์กระโจมไปลงบนแคร่มันก็
เนี่ย
มันยึด ยึดสมอลำบากเนาะ
ไม่ใช่
ครับ แล้วก็เขาก็จะเลือกจุดสถานที่ให้เรา
อืม ถ้ามี
นะ
tarp อะเขาก็จะแยกมาให้อีกที่หนึ่ง
ใช่ ครับ แล้วก็สำหรับที่นี่นะครับ ก็จะจุด จุดที่ว่าคนมาเยอะๆเลยก็คือตรง อ่า ถ่ายรูปเยอะก็คือตรงนู่นบนเกาะ
เกาะกลาง
เกาะกลาง แต่ที่เนี้ยสำหรับการกางเต็นท์นะครับ เขาก็จะให้แค่เพียงหนึ่ง
หนึ่งกรุ๊ป
หนึ่ง ใช่ เพราะว่าเขาจะไม่ให้แออัดกันจนเกินไป เพราะว่าอยู่กลางน้ำด้วยนะครับ แล้วก็มันพื้นที่ค่อนข้างจำกัด
อืม
แต่ถ้าใครจะมาก็ต้องติดต่อจองก่อนนะครับ เพราะว่า
อืม
อ่า อย่างเรามาเนี่ยก็ไม่ได้นะ เพราะว่าไม่ทัน จองไม่ทัน
<chuckles>
ก็เลย อ่า ได้จุดนี้แทนนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บเต็นท์กันดีกว่านะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็คงจะต้องขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ